สวัสดีครับ วันนี้พามาชมหมอก PM 2.5 นะครับ ทุกทีฝั่งกระโน้นที่เรา ถ่ายไปตอนนี้นะครับ ชี้ไปทางโน้นเลยครับ โน่นตึก อาคารไทยพาณิชย์ครับ สำนักงานใหญ่ไทยพาณิชย์เราจะมองเห็นนะครับ แต่วันนี้ โดยสภาพหมอกแล้วเรามองไม่เห็นเลยครับ ซูมเข้าไป ซูมเข้าไปก็มองไม่เห็นนะครับ เราจะเห็นได้เพียง สถานีกลางบางซื่อนะครับ ซึ่งก็ มีหมอก PM 2.5 มาบดบังอยู่ วันนี้ก็อย่าลืมสวมใส่หน้ากากกันด้วยนะครับ ดูนะครับดู หมอกหนามากครับ เห็นตึกแค่ลางๆนะครับ อันตรายต่อสุขภาพนะครับ แล้วก็ หน้ากาก PM 2.5 นะครับ ต้องหามาใส่ได้แล้วนะครับ วันนี้ถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่อยู่ในที่โล่งแจ้งนะครับ ก็อยู่ในธนาคารนะครับ วันนี้สภาพอากาศดูเลวร้ายนะครับ ลมก็ไม่มีนะครับ อากาศต่ำ อากาศ ความกดอากาศน่าจะ กดหมอกลงมาลง
ก็คือว่านะคะช่วงนี้เนี่ย โควิดเนี่ยมันไม่ได้ไปแล้วนะคะ โควิดมันยิ่งกลับมานะคะ น้องๆนะคะ ก็ควรจะใส่หน้ากาก PM 2.5
มีเด็กยังมาพูดด้วยนะครับ ชมเลยครับ
สวย
ชมบรรยากาศหมอกนะครับ อันนี้ผมอยู่ชั้น 12 มองลงไป
12 วิวสวยมากเลย
วิวสวยมีแต่หมอกนะครับ
มีเมฆหมอกที่แบบว่าบางหนาไปหมดเลยค่ะ
ก็ ไม่ใช่หมอกหน้าหนาวนะครับ อันนี้ดูทรง
เนาะ
หมอก PM 2.5 นะครับ
ใช่ค่ะหมอก PM 2.5 ไม่ใช่หมอกที่มันหนาวนะคะ
ก็ยังไงทุกคนนะครับ
คุณโด
ดูแลตัวเองสวมใส่หน้ากากสำหรับคนในเมือง ในกรุงเทพนะครับ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็อาจจะดีหน่อยสบาย อากาศดีขึ้นนะครับ แล้วก็อย่าลืม
อากาศเย็นๆ
รักษาสุขภาพนะครับ
อากาศเย็นๆแต่ว่า
ส่วนเรื่องโรคระบาดก็ ล้างมือ
เข้ามากันอีกแล้ว
เจลแอลกอฮอล์ก็อย่าลืมนะครับ ล้างมือทำความสะอาดก่อนหยิบกินข้าวอะไรต่างๆนะครับ เว้นระยะห่างสวมใส่หน้ากากด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Take Photo ก็
Take Photo ถ่ายไปเรื่อยเปื่อยเนี่ย
ขอขอบพระคุณ ทุกท่าน ที่มารับชมครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ วันนี้มาด้วยสาระและความเป็นห่วงทุกท่านครับผม สวัสดีครับ